อนามัยแห่งชีวิตของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ธัมมธโร พิมพ์ วัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดพระนคร 2. รู้ประมาณในการนอน ความเป็นอยู่แห่งชีวิตของเราย่อมประกอบด้วยการกิน การนอนและการออกแรง เมื่อกินแล้วต้องออกแรง ครั้นออกแรงเหนื่อยแล้วต้องหยุดพักผ่อน ตามธรรมดาคนเราเมื่อค่ำมืดแล้วต้องนอน รุ่งอรุณแล้วต้องตื่นแต่เช้าเพื่อทำงาน การนอนแต่หัวค่ำและตื่นแต่เช้า นี่คือกฎธรรมชาติ เพราะความมืดเป็นกฎบอกให้นอน และการอาชีพเป็นกฎปลุกให้ตื่นแต่เช้าไปทำงาน ผู้หลับนอนแต่หัวค่ำนับว่าได้กำลัง พักร่างกายและจิตใจได้อิ่มเอิบ และเมื่อตื่นแต่เช้ามีใจคอสดชื่นเบิกบาน เพราะการนอนหลับเป็นยารักษาโรคได้อย่างดี โรคทุกชนิดมักจะทุเลาเมื่อเวลาหลับ การนอนถ้าให้เป็นไปพอดี จะเป็นยาบำรุงกำลังกายและกำลังใจให้แข็งแรง เป็นบ่อเกิดแห่งสุขภาพอนามัย ช่วยให้เรามีร่างกายปกติและอายุยืนนาน ถ้าเป็นไปไม่สม่ำเสมอก็จะเกิดโทษได้ ทางพระศาสนาการนอนมากของผู้ประกอบความเพียรว่าทำให้ชีวิตเป็นหมัน กะเวลานอนในราตรีไว้ 4 ชั่วโมงเป็นประมาณกลาง นักปราชญ์ทางสุขวิทยากำหนดว่าผู้ใหญ่นอนให้ครบ 8 ชั่วโมงเป็นพอดี เด็กให้นอนมากขึ้นไป อันการนอนน้อยหรือนอนมากนั้นให้เกิดโทษได้ทั้งสองประการ คือคนที่อดนอนหรือนอนไม่ครบตามอัตรา จะเป็นโรคในสมอง ร่างกายอ่อนเพลีย หน้าซีดตาโรย กินอาหารไม่ได้ มีร่างกายเป็นเรือนที่โรคภัยเข้าอาศัยอยู่ ส่วนคนที่นอนมาก มีร่างกายอ่อนแอ เป็นคนเสื่อมซึมปราศจากความคิดอันดี มีความไข้เจ็บออดแอดเป็นเจ้าเรือน เราควรถือเอากลางคืนเป็นเวลานอนดีกว่าเวลาอื่น เพราะกลางคืนเป็นเวลาค่ำมืดเงียบสงัด ปราศจากเครื่องรบกวน จะนอนหลับสนิทดี และควรนอนแต่หัวค่ำก่อนเที่ยงคืน แล้วตื่นแต่เช้า ถ้าได้อย่างนี้ก็เป็นถูกกฎธรรมชาติ แต่การนอนดึกแล้วตื่นสาย เป็นผิดกฎธรรมชาติ ทุกคนควรอย่าชอบนอนดึกและตื่นสาย เมื่อทุกคนชอบนอนแต่หัวค่ำก่อนเที่ยงคืนเสมอ จะได้กำลังกายและกำลังใจดีกว่านอนดึกและตื่นสาย มีแพทย์หลายคนพูดว่า ถ้านอนแต่หัวค่ำเสมอเป็นนิจ จะมีอายุมากกว่าผู้นอนดึกและตื่นสาย การนอนหลับสบายนั้นมาจากการกินพอประมาณ ตื่นแต่เช้ามีเชาวดี แต่การนอนไม่หลับจุกเสียดแน่น มักมีแก่คนกินไม่รู้จักอิ่ม อย่าลืมว่า ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย นอนหลับในกลางวัน และตื่นในกลางคืน โรคชื่นบานเข้าผลาญชีพ